วันนี้นะครับมาแบ่งปันเรื่อง <laughs> คริสตจักรเป็นคำตอบของ ครอบครัวนะครับ เวลา คนเรานี่นะครับจะทิ้งอะไรไว้คนที่เรารักเนี่ยนะครับ เราคงทิ้งสิ่งที่สำคัญที่สุดเอาไว้ให้นะครับ ก่อนพระเยซูจะไปเนี่ยพระเยซูเนี่ยรักคนของพระองค์มากๆนะครับ ถึงตอนที่พระเยซูเจอเปโตรก็บอกว่าเจ้ารักเราหรือ และสิ่งที่ฝากไว้ก็คือเลี้ยงดูฝูงแกะของเราเถิดนะครับอ๋อเจ้าหุย เจ้ารักเราหรือ เลี้ยงดู เต้าอ้ายของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะฮะคือแบบพระเยซูก็ฝากบอกว่าดูแลลูกของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่จะดูแลคนของพระเจ้าได้พระเยซูก็เลยบอกว่าวิธีการที่สำคัญที่สุดในการจะดูแลคนของพระองค์ได้นะครับ ก็คือพระองค์ต้องสร้างบางสิ่งเอาไว้ และเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนกลยุทธ์ของพระเจ้าที่จะสามารถดูแลแล้วก็ทำให้คนที่พระองค์ทรงรักเนี่ยนะครับ สามารถดำเนินชีวิตและเติบโตแล้วก็ปลอดภัยและไปถึงแผ่นดินสวรรค์ได้ สิ่งนี้นะครับถูกเขียนไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 18 ข้อ 18 เราบอกแก่ท่านว่าท่านคือเปโตร และบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และพลังแห่งความตาย ความตายจะมีชัยเหนือคริสตจักรของพระองค์ก็หาไม่ได้ พระคัมภีร์บอกว่าไงครับ สิ่งที่พระเยซูทำเอาไว้เราสร้างเอาไว้และสำคัญมากๆ ก็คือคริสตจักร คือคริสตจักรของพระเยซู ไม่ใช่อาคารนี้โซโซไม่ใช่คริสตจักร คริสตจักรคือกลุ่มคน สมัยกรีกคริสตจักรคือสว สส เป็นตัวแทนประชาชนที่ถูกเอามารวมตัวกัน หมายว่าคริสตจักรก็คือคนที่ถูกสร้างขึ้นมา กลุ่มคนที่ถูกสร้าง กลุ่มคนที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นกลุ่มรวมตัวกันเป็นคริสตจักรของพระเยซู พี่น้องพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูนะครับได้ฝากสิ่งสำคัญเอาไว้ในโลกนี้ ในมุมมองหนึ่งก็คือเราก็ควรจะดูแลแล้วก็สร้างด้วย แต่อีกมุมมองนึงก็คือว่ามันสำคัญท่านก็เลยต้องอยู่ในคริสตจักร เลิกเอาความคิดที่ท่านคิดว่าท่านจะเป็น christian ฉายเดี่ยวได้ จะเป็น christian ที่มาโบสถ์เสนอหน้าเช็คชื่อเฉยๆแต่ไม่ผูกพันตัวในคริสตจักร คริสตจักรในสมัยก่อนเป็นเหมือนสภา ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการ interaction กัน ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการมีการถกเถียงกันเรื่องปัญหาของกรุงเอเธนส์ว่าจะทำยังไงก็คือกลุ่มนี้แหละที่เรียกว่า Ecclesias คริสตจักรนี่นะครับ ใช้คำภาษากรีกนี่แหละที่แปลว่ากลุ่มคนที่มีปฏิสัมพันธ์กัน พี่น้องการมาโบสถ์การมาคริสตจักรไม่ใช่ท่านโผล่หัวมาเฉยๆ ไม่ใช่ท่านโผล่หน้ามาฉันมาโบสถ์แล้ว แต่ท่านต้องมีปฏิสัมพันธ์ ต้องเกี่ยวข้อง ต้องเป็นที่รู้จัก เจอสักที่หนึ่งแล้วก็ม้วนตัวเข้าไป เหมือนไข่ม้วนเนี่ยเป็นชั้นที่อยู่ในดึงออกมาไม่ได้ พี่น้องเข้าใจไหมครับ พระคัมภีร์บอกว่าบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้พลังแห่งความตายจะมีชัยชนะต่อคริสตจักรก็เป็นไปไม่ได้ พระคัมภีร์บอกบนศิลานี้หมายว่าพระเจ้าสร้างคริสตจักรบนพื้นฐานของอัครทูต พื้นฐานของคนบางคน และพระคัมภีร์บอกว่าถ้าสร้างถูกต้องบนพื้นฐานของเปโตรพลังแห่งความตายก็มีชัยชนะไม่ได้ พลังเศรษฐกิจก็มีชัยชนะไม่ได้ ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บก็มีชัยชนะกับคริสตจักรไม่ได้ พี่น้องเอเมนไหมคริสตจักรเป็นสิ่งที่พระเยซูสร้างไว้ในมุมหนึ่งท่านต้องใส่ใจท่านต้องรักท่านต้องช่วยกันเป็นอุปกรณ์ให้พระเจ้าสร้างคริสตจักรบนชีวิตของท่านแต่ในมุมนึงก็คือสำคัญมากๆว่าขาดไม่ได้ออกไปไม่ได้ออกไปไม่ได้ท่านต้องอยู่ในคริสตจักรของพระเยซู เพราะเป็นสิ่งเดียวที่พระเยซูสร้างเอาไว้และท่านจะรอดปลอดภัยในคริสตจักรที่พระองค์ทรงสร้างพี่น้องเข้าใจไหมโอ้หนูมีพระวจนะแต่พระเยซูบอกพระองค์สร้างคริสตจักรเอาไว้ ไม่ใช่แค่มีพระคำไม่ใช่อ่านพระคัมภีร์ไม่ใช่เป็นนมัสการที่บ้านออนไลน์เลอะเทอะต้องอยู่ในคริสตจักรเข้าใจไหมนะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าสร้างเป็นคริสตจักรทำไมนะครับเพราะคริสตจักรเป็นคำตอบของทุกเรื่องคริสตจักรเป็นคำตอบของทุกเรื่องบนชีวิตของท่าน นะครับเรื่องแรกนะครับคริสตจักรจะทำให้ท่านจำเริญขึ้นในพระเจ้า นะครับในพระธรรมเอเฟซัสบทที่4ข้อที่12นะครับพี่น้องเวลาเราอยากให้ลูกเราจำเริญขึ้นนะครับ ผมจำได้ตอนผมมีลูกเนี่ยนะครับผมก็หาโรงเรียนดีๆพอฝากลูกไปที่โรงเรียนเนี่ย ผ่านไปไม่นานก็เริ่มอ่านออก ผ่านไปไม่นานอยู่ดีก็แสดงมีการแสดงอะไรเป็น หมายว่าในเวลาฝากลูกไปโรงเรียนเนี่ยเด็กมันจะจำเริญขึ้นเข้าใจไหมครับมีสติปัญญามากขึ้นเพราะว่ามีคุณครู คนที่ถูกแต่งตั้งเอาไว้เพื่อฝึกปรือเด็กให้เชี่ยวชาญมากขึ้นตอนนี้ที่ของที่โบสถ์นะครับเบธเอลนี้นะครับเด็กตอนนี้เด็กเล็กนี่นะครับคุยกันภาษาจีนแล้วนะครับปีเดียวพี่น้องผมไม่เคยเห็นโรงเรียนแบบไหนปีเดียวแล้วเอาเด็กที่ไม่มี native speaker พ่อแม่ไม่ใช่คนจีนแล้วพูดภาษาจีนได้ พูดกันแล้วฮะพูดกัน เจอหน้าคุยกันแบบเจอกันหนีเตอร์ป้าป้าอ้ายหนีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุยกันเป็นธรรมชาติเลยเนี่ยนะครับ แม้ว่าพอเขาไปอยู่ในกลุ่มที่ถูกฝึกฝนโดยคนบางคนชีวิตก็จะจำเริญขึ้น ถ้าท่านไม่ได้อยู่ในคริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่งนะครับชีวิตท่านก็ไม่จำเริญขึ้นเพราะท่านไม่มีใครมาฝึกชีวิตท่านไง จริงไหมจะมีใครไอ้หน้าตีแบบนี้มาพูดอะไรตรงๆกับท่านไม่มีหรอกแล้วก็ล่องลอยไปเรื่อยๆนะครับเป็นทั่วไม่มีที่ไปนะครับเอเฟซัส 4:12 เขาบอกว่าเพื่อเตรียมธรรมิกชนให้เป็นคนที่พร้อมที่จะรับใช้เพื่อเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ให้จำเริญขึ้นเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเราจำเป็นจะต้องจำเริญขึ้นนะครับคริสตจักรนี้อาจจะมีคนมาโบสถ์สักอาจจะมีตอนนี้มีประมาณ500 600นะครับ แต่ว่า สิ่งที่ดีมากๆเลยก็คือว่าถ้านับเฉพาะทีมงานนี่ประมาณ300กว่ารับใช้ทุกคนฮะวันนั้นผมมีคนมาถามว่าแล้วอาจารย์มีทีมวิดีโอไหมผมก็ตอบไปผมไม่ได้เย่อหยิ่งหรือว่าพยายามจะคุยข่มใครนะผมมีครับมีประมาณ150เอาจริงๆก็ไปนับได้เลยฮะเต็มหัวดำเต็มไปหมดเมื่อกี้เข้าไปในห้องเนี่ยไม่มีใครลุกที่ให้ผมนั่งเลยนะผมยืนพิงอยู่นะครับนั่งกันเต็มแน่นห้องหมดเลยอันนี้ทำให้ได้รู้จักมีจิตสำนึกบ้างนะข้างในนะฮะ ผมอายุเยอะแล้วก็เข้าไปก็ยังเห็นว่าผมแข็งแรงให้ผมยืนเท้าสะเอวอยู่นะฮะผมก็ง่วงๆเบอร์เนี่ยแต่ไม่ได้ว่าอะไรแซวเฉยๆนะครับหมายว่าไงครับ <laughs> <laughs> ยังง่วงๆอยู่ผมยืนอย่างเงี้ย ไอ้พวกนี้ก็นั่งกันนะครับทำงานกันอยู่นะครับเต็มห้องเลยนะครับก็พี่น้อง <laughs> เรามาเป็นคริสตจักรเพื่อจะถูกคนบางกลุ่มเตรียมให้ท่านพร้อมที่จะรับใช้พี่น้องเอเมนไหมพี่น้องเราต้องมีกองทัพของพระเยซูนะครับล่าสุดมีกลุ่มยูดาห์ NWC กลุ่มพี่ต้นไม้มั้งอะไรเงี้ยออกไปรับใช้พระเจ้าไปประกาศข่าวประเสริฐไปทำสิ่งต่างมีกลุ่มพันธกิจร้องเพลงนะครับมีฝึกเด็กครูหนึ่งก็มาช่วยฝึกเด็กในการร้องเพลงทำสิ่งต่างมีประสานเสียงมีอะไรเต็มไปหมดเลยไงเพราะว่าคริสตจักรฝึกคนให้พร้อมที่จะรับใช้อะไรก็ได้ตอนนี้นะครับที่ชลบุรีนะครับพี่ก้อยก็เริ่มไปร้องเพลงร่วมกับทีมที่มาจากกรุงเทพหลายคนที่มีความสามารถก็จะเริ่มมามีการรับใช้พระเจ้าพี่น้องมันจะไม่ถูกฝึกเลยถ้าท่านไม่อยู่ในโบสถ์ถ้าท่านไม่อยู่คริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่งท่านจะไม่เคยถูกฝึกเลย ท่านจะเป็นไอเหี่ยวนั่งอยู่ในเก้าอี้ไปเรื่อยๆนะครับท่านจะไม่มีโอกาสรับใช้เลยใครจะไปรู้พี่บีจะกลายเป็นนักร้อง Reach for the Star ก็ได้ลูกเต้นเก่งขนาดนี้แม่จะเต้นเก่งขนาดไหน พี่น้องว่าจริงไหมนะครับเราอยู่ในโบสถ์นะครับว่าถูกเสริมสร้างแบบพระกายให้จำเริญขึ้นพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราอยู่ในโบสถ์อยู่ในคริสตจักรจะเป็นสถานที่ที่เราจะสามารถจำเริญขึ้นพี่น้องมันน่าอายนะถ้าเราอายุโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ความสามารถเราเนี่ยมันเหมือนเดิมอะ สมมุติเราอายุ15แล้วอ่านหนังสือไม่ออกบวกเลขไม่ได้มันน่าอับอายขายขี้หน้าไหมขายขี้หน้าจริงบอใช่ไหมฮะมันน่าอับอายยังไม่รู้พระวจนะบางเรื่องยังงูปลาปลาไม่รู้เลยว่าความรอดคืออะไรไม่รู้ว่าการทำบาปอะไร10รอบไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่น้องมันน่าอายนะ พี่น้องว่าจริงไหมแต่ถ้าท่านอยู่ในคริสตจักรไม่ใช่แค่เสนอหน้าเช็คชื่อเลยนะครับผูกพันตัวเนี่ยท่านจะถูกเสริมสร้างขึ้นโดยของประทานทั้ง5อัครทูตผู้เผยวจนะ ผู้ประกาศข่าวประเสริฐศิษยาภิบาลอาจารย์คน5ประเภทนี้ในพระธรรมเอเฟซัสนะครับจะฝึกสอนท่านให้พร้อมขึ้นมาเป็นพระวรกายให้จำเริญขึ้นเป็นคนที่พร้อมที่จะรับใช้พระเจ้า แปลว่าเป้าหมายของพระเจ้าคือต้องการฝึกท่านให้พร้อมที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็น christian ปีแรกไม่รู้เรื่องเลยไม่มีใครว่าท่านแต่เป็น christian 3ปีแล้ว5ปียังหลั่นล้าโบสถ์ไม่เคยรับใช้เลยไม่เคยมันน่าเกลียดใช้ไม่ได้ พี่น้องเอเมนไหมครับพี่น้องปฏิเสธไม่ได้นะครับมันเป็นความจำเป็นมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ท่านเลือกได้ท่านจำเป็นต้องส่งลูกเข้าท่านโรงเรียนเพราะโรงเรียนนะครับจะฝึกให้เขาจำเริญขึ้น มันจะมีกิจกรรมให้ทำมีบางอย่างที่ท่านจะเติบโตทางความคิดสติปัญญาและความเข้าใจ พอเติบโตขึ้นท่านก็รับผิดชอบมีการงานดีขึ้นมีเงินเดือนดีขึ้นจริงไหมครับ หมายว่าไงครับการที่เรามาโบสถ์มาคริสตจักรพอท่านเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่พระคัมภีร์บอกว่าบางคนเนี่ยสมควรที่จะเป็นครูได้แล้วท่านเชื่อพระเจ้ามานานแล้ว10 ปีแล้วยังล้อนเล่อยู่ตามโบสถ์ท่านควรจะเป็นครูได้แล้ว หลักธรรมเบื้องต้นเรื่องการกลับใจใหม่ทำบาปต้องเลิกทำบาปได้แล้วไม่ใช่ยังเป็นร่วมประเวณียังช่วยตัวเองอยู่เลยไอ้คนชั่ว christian ห่วยแตกเชื่อพระเจ้าตั้งนานไม่ได้เรื่องเลยทำไมก็ไม่เคยผูกพันตัวในโบสถ์ไงคริสตจักรที่มีของประทาน5ประเภทไม่ใช่อยู่ดีใครอยากไปตั้งโบสถ์ไปตั้งโบสถ์ขึ้นมาแล้วก็ไปแจมกับเขา เห็นโบสถ์ไปเดี๋ยวก็ไปแจมกับเขาบางทีไม่มีของประทานพระเจ้าไม่ได้เรียกอยากเปิดโบสถ์อยากดังก็ไปเปิดเลยบ้าๆบอๆเต็มไปหมดท่านก็เดือดร้อนไปดิเพราะว่าครูไม่ certify พี่น้องว่าจริงไหมเป็น christian มานานแล้วมันชีวิตไม่ได้เรื่องนี่นะท่านต้องกลับมาที่โบสถ์อย่าโกรธผมนะผมพูดความจริงจะโกรธผมทำไมผมรักท่าน I love you พี่น้องว่าจริงไหม ทำไมก็ผมเคยเป็นไงเป็น christian ห่วยๆอ่ะ เชื่อไปได้แป๊บนึงก็หลงหาย ไม่ได้เรื่อง ผมกลับใจไงพี่น้องเอเมนไหมครับคริสตจักรเท่านั้นถึงทำให้ท่านเติบโตในด้านต่างๆได้พี่น้องทำไมรู้ไหมฮะเพราะมันมีการทำอะไรบางอย่างเพื่อจะฝึกปรือและฝึกฝนท่านนะครับคริสตจักรนี้นะครับมีพันธกิจต่างๆให้ทำคริสตจักรทำไมต้องมีพันธกิจไม่ใช่มีเฉพาะคนเทศนาวันอาทิตย์ แล้วก็มีคนนำนมัสการหน้าเดิมๆบางโบสถ์นี่นะโอ้โหไอ้นี่นำอีกแล้ว นำตลอดไม่มีใครนำนอกจากคนอื่นไม่เคยถูกฝึกฝนเลยเพราะงั้นมันไม่มีการฝึกคนขึ้นมาผมไม่อยู่2อาทิตย์นะครับมีผู้นำขึ้นมาเทศมีหลายคนขึ้นมาทำเพราะมันไม่ได้เพิ่งเกิดเฉพาะตอนที่ผมไปนะพี่น้องเหล่านี้ถูกฝึกฝนขึ้นมาในการรับใช้อยู่แล้ว เขาสั่งสอนอยู่ทุกสัปดาห์อยู่แล้วแล้วมาถึงจุดหนึ่งเขาก็ขึ้นมาในจุดที่มันทดแทนหรือว่าช่วยเหลือกันในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าได้ พี่น้องเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นท่านอยู่ในโบสถ์นั้นถูกฝึกในการทำ switcher มาตรงเวลาในการที่ฝึกแต่งสถานที่เพื่อจัดงานแต่งฝึกใช้วอฝึกทำสิ่งต่างๆงานพื้นฐานสิ่งต่างๆฝึกว่าไปประกาศข่าวประเสริฐพี่น้องคริสตจักรนะครับจำเป็นต้องเป็นที่สถานที่ฝึกคนไม่ใช่สถานที่ทำพิธีกรรมศาสนาคริสตจักรที่ไม่มีเรื่องพวกนี้เลยนะครับท่านจะไม่สามารถฝึกคนได้เลยเพราะมันไม่มีภารกิจอะไรให้ทำพี่น้องเห็นไหมครับเราไม่ได้มาเพื่อจะมานมัสการวันอาทิตย์แล้วก็มีนี่นั่นบางคนก็ถามว่าทำไมรอบอาจารย์ยาวจังเลยอ๋อผมไม่สนใจผมสนใจสมาชิกผมไม่ได้ทำอะไรหรือเปล่าพี่น้องเข้าใจไหมครับเขาได้มาฝึกทำร้องเพลงมีการได้ทำอะไรผมสนเรื่องนี้เพราะผมมีหน้าที่ในการฝึกฝนท่านให้พร้อมที่จะเป็นคนที่รับใช้พระเจ้าใครมันท้อใจผมรู้ผมเดินมาหลอกกับพี่ท้อใจเหรอเลิกท้อเลยพี่เดี๋ยวผมลิงมาถือท้อให้แล้วมาโอ้โอ้ อย่างนี้ไหมเฮ้ยไม่เอาอ่ะ ผมหนุนน้ำใจได้เลยเลิกเหรอพี่เข้มแข็งสู้มันผ่านไปอยากสอบตกปะล่ะอยากสอบหลายรอบปะล่ะ เอาดีสอบหลายรอบก็เอาไปสอบตกไปเรื่อยๆน่าเบื่อตายน้องสอบคนเดียวให้ผ่านไปเลย น้อยเมนไหมครับพระเยซูนะครับก็เป็นคนที่ถูกฝึกฝนเช่นเดียวกันในลูกาบทที่2ข้อ44ถึง52นะเพื่อให้มันสั้นนะครับผมจะอ่านตอนนี้พระเยซูเนี่ยเข้าไปในพิธีหนึ่งของคนยิวนะครับแล้วพระเยซูเนี่ยก็หลงไปในหมู่ญาติแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไปนั่งอยู่ในพระวิหารนะครับอยู่ท่ามกลางอาจารย์ฟังการไต่ถามของพวกอาจารย์เหล่านั้นอยู่คนทั้งปวงได้ยินก็ประหลาดใจในสติปัญญา และคำตอบของพระกุมาร ฝ่ายบิดาเมื่อเห็นแล้วก็ประหลาดใจมารดาจึงว่าลูกเอ๋ยทำไมทำเราแบบนี้เราห่วงเจ้าอย่างมากนะครับพระเยซูก็บอกว่าฉันต้องอยู่ในพระนิเวศแห่งพระบิดาของฉัน พี่น้องพอตัดมาใน52นะครับ พระเยซูก็ได้จำเริญขึ้นด้านสติปัญญาในด้านร่างกายและที่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและต่อหน้าคนทั้งปวง พระเยซูอยู่ที่ไหนครับ พระเยซูอยู่ในพระวิหารเห็นไหมพระเยซูอยู่ในพระวิหารของพระเจ้าและเกิดอะไรขึ้นครับพระเยซูพระคัมภีร์บันทึกว่าพระองค์ได้จำเริญขึ้นในด้านสติปัญญาด้านร่างกายและเป็นที่ชอบจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและต่อหน้าคนทั้งปวงด้วยพี่น้องเห็นไหมความจำเริญขึ้นท่านจะจำเริญขึ้นถ้าสมมติท่านส่งลูกหลานท่านมาอยู่ในโบสถ์ วันก่อนพอผมกลับมานี่นะครับในห้องผมเนี่ยมีหูฟังชุดหนึ่งใช้มานานแล้วนะครับแล้วเผอิญว่าอยู่ดีเนี่ยไอ้ตรงที่เป็นหนังที่เป็นสีสีมันลอกนะครับผมก็ไม่รู้มันลอกเพราะอะไรนะครับแล้วลูกชายผมเนี่ยเขาเดินเข้ามาเห็นนะครับแล้วเขาเนี่ยทำอะไรรู้ไหมฮะเขาก็ สั่งของออนไลน์เป็น earpad อันใหม่ให้ผมผมตกใจมากเลยนะครับลูกชายผมอายุ13ตัวโตก็จริงแต่อายุ13เขาคิดได้เองเลยว่าเขาควรจะซื้อไอ้เนี่ยให้พ่อใช้เงินตัวเองซื้อด้วยสิ่งที่สำคัญมากๆที่ผมภูมิใจมากเลยนะครับลูกผมอยู่ในโบสถ์ ไม่ใช่ เสนอหน้าหรือเช็คชื่อในโบสถ์นะครับทำทุกอย่างเท่าที่เขาจะทำในโบสถ์ แล้วความคิดเขาจำเริญขึ้นพี่น้องที่อื่นผมไม่รู้โรงเรียนอะไรแพงๆของท่านผมไม่แน่ใจว่าจะจำเริญขึ้นหรือเปล่าอาจจะเป็นโรงเรียนอมอ้วกก็ได้ไปอมเยอะๆแล้วไปอ้วกนะครับแต่ในโบสถ์เนี่ยมีสิ่งต่างๆเพื่อจะฝึกฝนลูกท่านทำทุกอย่างฮะเด็กข้างในเนี่ย12 13เนี่ยมานั่ง switcher มานั่งคุมอุปกรณ์มานั่งทำสิ่งต่างๆนี้นะครับอาจจะดูเล็กๆน้อยๆนะครับแต่มันถูกฝึกฝนปฏิสัมพันธ์กับคนต่างอายุทั้งรุ่นอายุเยอะอายุน้อยนะครับเขาจะกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเวลาไปทำงานพี่น้ององค์กรไม่ต้องการในพวกเกียรติบัตรขั้นเทพอะไรต่างๆเขาต้องการคนที่คุยกับคนรู้เรื่องน้องเข้าใจไหมต้องการคนขยันคนซื่อสัตย์เหมือนที่พี่แคทเธอรีน นะครับ ใช่ไหมฮะผมพูดถูกชื่อถูกไหม อะไรนะฮะอ๋อคริสตีหรือว่าแคทเธอรีนคูแมนนะครับพี่คริสตีนี่นะครับพี่น้องเห็นไหมว่าความซื่อสัตย์นี่นะมันเป็นมูลค่าจำนวนมากจริงๆคนโอนเงินมาโดยไม่ต้องคิดอะไรเป็นแสนแสนห้าห้องขายหมดภายในสัปดาห์เดียวเนี่ยพี่น้องมันเป็นเรื่องของลักษณะชีวิต บางคนคิดนะสนใจแต่บวกเลขนะความคิดท่านมันไดโนเสาร์ว่ะโอ้ยอยู่โรงเรียนอย่างเงี้ยมันอาจารย์จะสอนบวกเลขเก่งไม่เก่งผมสอบเลขโอลิมปิกครับผมรู้ดีว่ามันไม่มีประโยชน์ครับมันไม่มีใครสนใจผมสอบเลขเป็นท้ายผมได้เต็มร้อยอ่ะผมกินกาแฟนั่งแก้โจทย์เลขแก้บันนั้นก็มีคนบอกว่าไอ้ที่บ้านเลขเอาเลขเอาสมการพื้นผิวมาให้ผมดูพี่น้องมันไม่ได้ใช้อ่ะแล้วท่านจะไปจริงจังอะไรมากมายไอ้ทักษะกับคนนี้ต้องใช้เลยอ่ะพี่น้องฝึกในโบสถ์ฝึกในโรงเรียนของโบสถ์มันมีคนที่มีฝึกพื้นฐานจิตใจจิตสำนึกให้ละเอียดอ่อนจะได้ไม่ทำบาปไม่ทำชั่วไม่ทำเลวแต่พอเขาเป็นคนแบบนี้พระเจ้าโปรดปรานท่านไม่มีใครยับยั้งพระพรได้ โคตรดีอ่ะ ลูกท่านเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าอ่ะ ทำอะไรก็เป็นที่หนึ่งหมดทำอะไรก็มีความโปรดปรานของพระเจ้านี่อันนี้โคตรดีแล้วยังจะสนใจจะไปบวกเลขเก่งไม่เก่งเขาล้าหลังไดโนเสาร์ เขาบวกเลขเขาใช้ AI กันหมดแล้วคนที่อเมริกาเขารวยเงี้ยบางคนบวกเลขไม่เป็นไม่มีสูตรคูณในหัวซะด้วยซ้ำลูกอาจารย์หมอนะครับจบ UW นะครับ UW ดีๆมากๆเลยนะครับทั้งสองคนแรกนี้นะครับเราเฉพาะสองคนแรกก่อนนะครับพระเจ้ามีความโปรดปราน คนแรกนะครับแต่งงานกับผู้บริหาร AT&T นะครับไปซื้อบ้านตากอากาศอยู่ริมทะเล วันๆไม่ต้องทำอะไรฮะเลี้ยงลูกเลี้ยงหมาแล้วก็ไปพาลูกไปเที่ยวอะไรเงี้ยผมเห็นไลฟ์สไตล์นะดีเนาะไม่ต้องใช้ความรู้เลยอะมีความโปรดปรานเงี้ยไหลมาจากพ่อแม่แล้วบนชีวิตเขาเป็นลักษณะชีวิตอย่างความถ่อมใจ ลูกคนที่สองได้แต่งงานกับคุณหมอ ผมไปบ้านนี้นะครับโอ้โหผมนึกว่าซาฟารีเวิลด์ อยู่ในป่าใหญ่มากเลยมีพื้นที่นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็แต่งกับแพทย์ที่อเมริกานี่รวยมากนะครับแล้วก็คือพี่ต้องเห็นความโปรดปรานและเป็นคนซื่อสัตย์นะครับไม่เจ้าชู้ทั้งสองคนจะหมอเล่าให้ฟังเป็นคนนะครับเป็นคนไม่เจ้าชู้เป็นคนหล่อด้วยฮะพอผมเดินมาข้างนอกนะผมเขาเริ่มไว้หนวดแซกเนี่ยที่เป็นลูกเขยคนรองอาจารย์หมอเริ่มไว้หนวดผมก็บอกเอ๊ะอยู่หน้าตาอยู่คล้ายกับดาราคนหนึ่งเขาบอกเลย Top Gun ใช่ไหม ใช่เขาหน้าคล้ายพระเอกคนหนึ่งใน Top Gun Maverick นะครับ หล่อด้วยรวยด้วยนิสัยดีด้วย perfect มีกล้ามด้วยต่างหาก พี่น้องมันไม่มีอะไรดีกว่าความโปรดปรานของพระเจ้า เลิกโง่สักทีนะครับที่แบบโมจะสารวนอยู่ตรงเรียนเกรดนู่นเกรดนี้โหพี่เยอะแยะไอ้พวกเกรดเนี่ยนะครับเกรด4เกรด5อะไรเต็มหมดดีฮะผมไม่ได้ว่าอะไรแต่พี่น้องมันสำคัญที่ลักษณะชีวิตของเขาถ้าพระเจ้าโปรดปรานเขาคนโปรดไปที่ไหนก็สบายหมด พี่น้องเข้าใจไหมฮะ